และแล้วเราก็ถึงกันแล้วนะคะ โรงแรม Mandarin Eastville Pattaya นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ โรงแรมมีสองฝั่ง ฝั่งยุโรปกับฝั่งญี่ปุ่นนะคะ ฝั่งญี่ปุ่นก็จะเป็นโทนไม้ๆนะคะ ทางด้านซ้ายมือ ฝั่งยุโรปก็เป็นทางด้านขวามือ อันนี้ออยก็เข้ามาเช็คอินนะคะ แต่ว่าดันมาเช็คอินผิดที่ตึกยุโรปนะคะ ซึ่งจะต้องไปเช็คอินอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวพนักงานเขาก็จะบอก แต่ว่าในฝั่งยุโรปก็โหบรรยากาศคือสวยมากเหมือนกันเลย ถามพนักงานว่ามันต่างกันยังไงกับฝั่งนู้น เขาบอกว่าไม่ต่างกันมาก ต่างแค่แบบดีไซน์การออกแบบนะคะ แต่ว่าราคาห้องไม่ต่างกัน
ไม่เอามาแต่หนูรบกวนที่รักเขาให้หน่อยหนูเล็บยาว
นะครับ
ใช่ค่ะหนูจอง อ๋อ
ตอนนี้พี่พนักงานก็พามาเช็คอินที่ตึกฝั่งญี่ปุ่นนะคะ ที่ออยจองมา และพี่เขาก็บอกว่าตึกนี้เป็นตึกหลักที่ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบจอง คุณสามีเขาก็กำลังขมักเขม้นในการกดน้ำ welcome drink นะคะ เขามีป๊อปคอร์นให้ด้วย แล้วก็เราก็จะไปดูห้องกันแล้วนะคะ จำไม่ได้ว่าพักอยู่ชั้นไหน น่าจะชั้นเจ็ด อ่ะ เห็นชั้นเจ็ดพอดี ก็เดิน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  มาเที่ยวทริปนี้นะคะก็คือเถียงกันฉ่ำค่ะ เถียงตั้งแต่เข้าโรงแรมนะคะ ยันจะเดินขึ้นมาในห้องนะคะ เราเป็นประจำเดือนก็คือสามีก็จะเป็นตามทุกเดือนนะคะ
พาไปดูห้องกันนะคะ บรรยากาศเลิศนะ ราคาพันกว่าบาทพันแปด
ใช่ครับก็แม่ยูทูบเบอร์
เราจะพักกันที่ห้องสองเจ็ดศูนย์หกใช่ปะ
มีต้องบอกอะไรบ้าง
อ้าวเรามาดูไม่ได้ลงตอนนี้คุณต้องทำเคยเคยทำยูทูบหรือเปล่า
ไป ค่ะไปค่ะไปค่ะ เอ้ามันเข้าไม่ได้อะ
いつもより早く目覚めた morning、いつもよりうまくドリップしたコーヒー飲み干してジャージ姿のまま散歩する近所当てのないまま、この道はここに繋がってたとか、たまたま発見したの池今度攻めようとか、くだらないけど素晴らしい。いつもの音が違って聞こえたり、鼻歌メロディー口ずさむらら、世間皆様生き急ぐ中、たまに割れるから外れてみる。やること多すぎ気持ちがいる。解き放たれたら気持ちがいい。たまにはええで昼間からビール、気の合うやつらと meet。ありふれた何かをいつもはする。近くにありすぎて忘れてしまうよ。何気ないほんのワンシーンが。 Everyday is a good day, good day。たまに立ち止まり確認する。遠くに行き過ぎたら離れて。
สาวน้
นี่เราก็จะพาไปดูสระว่ายน้ำค่ะ โอ้ ใช่ แต่ว่าน่าจะต้องไป ถ้าถ่ายรูปอะถ่ายตึกนู้นสวยกว่า
ำเลย
นั่งตรงไหนดี นั่งตรงไหนดีคะ นั่งตรงนี้ไหม
อืมนั่งโซนนี้ดีกว่าโซนติดสระว่ายน้ำอ๋อนี่ก็ตอนเช้า
ดูแสง
Scan to order
โนอลังการมาก
ใหญ่มากครับ
อืม ซุปน่ากินมาก ซุปเห็ด จานมาเลยเลย ซีซ่าสลัด ไข่ออนเซ็นกับกะเพราหมูกรอบนะคะ
คุณพลอยชอบกินด้วย
fruit salad อือหือ กินหมดกี่โมงคะนี่ เป็นไงคะ
เข้มข้นมากครับ
โอ้ติดเนาะ ไปลุงนี้ไม่สั่งซีซ่าสลัด ห่อได้ไหมเนี่ย
ห่อแล้วกินที่ไหน
โหมัน ใหญ่มาก
อืมเดี๋ยวพี่ช่วยกิน
กินมะเขือเทศ กินอันเนี้ยเผ็ด อิ่มแล้วเนี่ย
ในหมูเดี๋ยวพี่ช่วยกินกินให้เยอะๆไปก่อน
ตอนนี้เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็คือ จานใหญ่มาก เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตรงนี้สวยมาก
ห้องรับรอง
อืม ตรงนี้สวย อยากถ่ายรูปแต่ต้องถ่ายตอนตอนไหน ตอนนี้ได้ไหม
อันนี้ก็เอาบรรยากาศค่ายคริสเตียนมาฝากนะคะ ก็ที่มาพัทยาก็คือมาค่ายคริสเตียนนี่แหละค่ะ แล้วก็ถือโอกาสมาเที่ยวด้วย ก็สามีพามาน่ารักมาก ก็พาเขามาดูบรรยากาศของ ค่ายคริสเตียนกันค่ะ
บนสวรรค์นิรันดร
ตอบปุ๊บ ตอบดีมากแต่ฉันงงว่าคำถามถามว่าอะไรคะ
อย่าปิดไฟหนูอันนี้ไฟอยู่
เส้นทาง journey อะไรตรงไหนเดินทางตรงคุณลุงก็ถามก่อน
ไม่เข้าใจคำถามคำถามยาก
แล้วคุณลุงก็ถามไม่เคลียร์เลยอะ
Morning นะคะ ตื่นเช้ามากินข้าว ตอนนี้เวลากี่โมง
เจ็ดโมงครึ่ง
ห้องอาหารเปิดหกโมง ไม่รู้ว่าจะมีคนมาเยอะหรือเปล่า
แต่หลังจากเมื่อคืนเราได้นั่งเชียร์
อ๋อพอ
Miss World
เที่ยงคืนก็จะได้นอนจ้ะ
กาแฟดำร้อน
ครับ เตรียมชุดมาไม่พอ
ใส่นมไหม
หนูใส่นมด้วย
แต่ถ้าเป็นกาแฟร้อนสั่งได้นะคะลูกค้าแต่ว่ากาแฟเย็นจะไม่
อ๋อ กาแฟร้อนสั่งได้
ใช่ค่ะร้อนจะอุ่นแต่ว่าเมนูเย็นเราจะไม่
กาแฟร้อนสั่งได้ให้สั่งเลย
งั้นเอาลาเต้ ลาเต้
แบบแล้วกาแฟนี้
ก็กินอีก กินได้ อันนี้เป็น มีก๋วยเตี๋ยวกับไข่ดาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีออมเล็ตค่ะ แล้วก็ขนมจีบซาลาเปา
เอาออมเล็ตค่ะ
ใส่ได้ทุกอย่างไหม
ใส่หมดเลยก็ได้ค่ะโอเคค่ะหนึ่งใส่สามอันเดียว อันนี้ขนมจีบซาลาเปาเนี่ยตัก
หยิบได้เลยค่ะ
หยิบได้เลยใช่ไหมคะ โอ้ว้าว
อร่อย
หนูคิดว่าหนู ที่จริงเรามาสองวันใช่ไหมหนูคิดว่ามาวันเดียว
อืมเรามาสองคืน
อืมมาสองคืนแล้วหนูก็เลยเตรียมชุดแค่ ชุดเดียว
เรื่องอะไรที่ใส่ชุดซ้ำได้วันนี้ก็ใส่เสื้อผ้าไง
อืมวันนี้หนูก็ใส่เสื้อแค่กางเกงตัวนี้ ไม่มีปัญหา
พูดมาแล้ว อันนี้ขออนุญาตคืนได้ไหมครับพอดี ทาน ขอบคุณครับ
เพราะเมื่อคืนหนูทายถูกใช่ไหมว่าปารีสชนะ
อืม ปารีสชนะอย่างเดือดเลย ห้าศูนย์
มันคือบอลอะไรอันเนี้ย
โคตรเก่ง ทั่วยุโรปถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ถ้วยที่อาร์เซนอลชนะมาดริด อาร์เซนอลก็ไปแพ้ปารีส
อืม
แล้วปารีสก็เข้าชิง